แห่ยินดีซาร่าคาซิงกินีขึ้นสถานะแต่งงานกับแฟนหนุ่มคนใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่สายสตรองที่ได้มีเรื่องราวของชีวิตครอบครัวและชีวิตคู่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเธอนั้นเคยมีประเด็นพูดถึงกันมาก่อน เรื่องลูกระหว่างนักร้องนักแสดงโกอินเตอร์ ไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุล และซาร่าคาซิงกินี โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่มีขึ้นโรงขึ้นศาลมีการเคลียร์ใจกันแล้วนั้น และตอนนี้น้องแม็กซ์เวลล์ได้อยู่ในการปกครองการดูแลของซาร่าล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวจะไม่โสดแล้ว หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของซาร่าได้ขึ้นสถานะแต่งงานแล้วกับหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์พร้อมแท็กไปที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของฝ่ายชายที่ใช้ชื่อว่าดาริคาย งานนี้ทำแฟนๆแห่ยินดีกับรักครั้งใหม่ของเธอเป็นจำนวนมาก ยินดีด้วยนะคะ